Audio Jungle. Audio Jungle.
สำหรับวิธีการบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะครับ
Audio Jungle.
เข้าไปที่รายชื่อนะครับ กดที่เครื่องหมายบวกครับผม ก็จะขึ้นมา
Audio Jungle.
ช่องนี้จะเป็นให้กรอกชื่อครับ จะเป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับ
Audio Jungle.
ครับผม
Audio Jungle.
ต่อไปก็เป็น ข้อมูลต่างๆครับผม
Audio Jungle.
เมื่อเรา กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดบันทึกครับผม
Audio Jungle.
เบอร์ของเราก็จะถูก บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สำหรับ วิธีการแก้ไขหรือว่าลบนะครับ ก็คือ กด สัมผัสที่ราย ชื่อนะครับ
Audio Jungle.
ค้างไว้ครับ ก็จะมี หน้าต่างใหม่ขึ้นมาครับผม ก็จะมีแก้ไขลบครับผม
Audio Jungle.
ถ้าต้องการลบก็คือ กดที่ลบครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.